ก่อนที่ทวีสุขจะย่างเข้าไปในห้องของเสือเฒ่าขุนพัสดีบอกสหายผู้ยิ่งใหญ่ของเขาว่า เราเห็นไม่มีหวังจะได้พบคนดีรายนี้ก็เหมือนกันไม่ใช่พวกนายตำรวจเก่าหรือพวกบริษัทนักสืบ มันก็มีสองอย่างเท่านั้นท่านขุนไม่ดีก็ร้ายคนดีคงหายากนอกจากพวกนายตำรวจเก่าแล้วก็พวกผู้ร้ายเลยทีเดียวให้ตายเถอะฉันอยากเจอไอ้คนที่มันแหลมกว่าไอ้เวรเมื่อตะกี้เหลือเกินทำไมเหรอกำนันก็จะเสียมเขาไอ้นี่ให้แหลมเปียบแล้วปล่อยให้มันชนกับไอ้ลักเล่ อดีตพัสดีเอามือเกาคางซึ่งมีเคราขึ้นหลอมแหลมพูดยานคางยังอยู่ในระหว่างความคิดคำหนึ่ง เห็นใจยากเห็นใจยากอยากสักหน่อยเอาอย่างนั้นเชียวเหรอ ไอ้นั่นท่าทางเหมือนมีดโกนกลมเป็นลูกบิลเลียดและเอาทุกท่าเสียด้วยบุคลิกภาพก็น่าทึ่ง ท่าทางเหมือนอย่างกับท่านขุนชอบอย่างนั้นแหละ อดีตพัสดีกระพริบตาถี่แล้วอัดซิก้าเต็มลักพูดพร้อมกับพวยพุ่งควันมันออกมาเปล่าแต่ผมคิดว่าหายากคนที่มีลักษณะอย่างนี้เราประมาทเขาไม่ได้กำนันคิดจะทำอย่างไรต่อไปประเดี๋ยวคอยดูขอให้ไอ้คนที่ชื่อทวีสุขอะไรนี่มาเสียก่อน ระหว่างพบกันของคนทั้งสองเสือร้ายผู้มากไปด้วยเขี้ยวเล็บอย่างที่นักเลงกรุงเทพทั่วไปพากันขนพองสยองเกล้าวเมื่อรู้ว่างานของตนต้องปะทะกับเขากับอีกฝ่ายหนึ่งผู้ใหญ่มาจากแดนมรณะอันเป็นถิ่นฐานบ้านเดิม ฝ่ายบ้านนอกนั้นมองยังเฉยเมยเหมือนเห็นคนธรรมดาทั่วไปที่ขวักไขว่บนบาทวิถีส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็คิดว่าตนกำลังพบกับอดีตเพชฌฆาตซึ่งชำนาญการตัดหัวคนชนิดฉับเดียวได้การหรือไม่ก็เป็นผู้มีอาชีพในทางหักคอวัวแนวปาทานผู้แกร่งกล้าหรืออีกหลายต่อหลายอย่างที่ผิดมนุษย์มนาเพียงกรามที่ใหญ่กว้างและคอเป็นหนอกเหมือนคอวัวเขาเหมาะที่จะมีนามว่ามหิงสาเสียแล้ว เสื้อเชิ้ตที่ใหญ่ขนาดเกือบเอาสโลงมาห่มรองเท้ามาฮือมาเหมือนอย่างห้างตัดรองเท้าทำแขวนโชว์ไว้หน้าร้านทวีสุขนั้นคิดว่าเขาน่าจะพูดไม่รู้เรื่องแน่มันหลุดมาจากป่าไหนกันหนออีกฝ่ายหนึ่งก็เฉลียวฉลาดเกินกว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะคาดคิดจึงมองเห็นท่าทางที่บ่งถึงนิสัยฉลาดแกมโกงแววตาที่บอกว่าคบยากทั้งสองฝ่ายแตกต่างกันที่อ่านไม่ออกกับอ่านออกแต่ฝ่ายบ้านนอกก็พอใจในท่าทีของคนคนนี้เพราะเขานอบน้อมอย่างชนิดจับไม่ได้ว่าเป็นการกระทำแบบคนหน้าไหว้หลังหลอก เขายกมือไหว้หลังโค้งเล็กน้อยพร้อมกับคิดในใจว่าช่างมันเถอะวะยกย่องมันเสียหน่อยเพราะเงินมันมั่งคั่งสวัสดีครับใต้เท้าเป็นคำทักทายที่สุดแสนจะลื่นหูวายร้ายแห่งพระนคร สวัสดีฉันขอบใจที่ได้พบคุณมีอะไรเหรอคงเป็นเรื่องหลานสาวฉันละกะมัง คุณพัสดีเชื่อว่าคนสองคนนี้น่าจะคบกันได้แต่คงชิบหายเมื่อไหร่และฝ่ายใดเป็นฝ่ายวอดวายนั้นคงต้องมีแน่และคงต้องดูไปก่อน เชิญนั่งคุณพัสดีฉันเชื่อว่าเราเห็นต้องพูดอะไรกับคุณคนนี้สะดวกกว่าไอสัตว์ตัวเมื่อตะกี้แน่ หางตาเขามองหน้าทวีสุขคุณรู้จักมันไหมอ๋อไอ้พวกต้มมนุษย์ที่หากินทุกท่าฉลาดหน่อยเพราะได้รับการศึกษาดีกว่าพวกล้วงกระเป๋าและกุ้ยตามถนนเกสรและย่านราชประสงค์คนอย่างผมย่อมรู้จักเศษมนุษย์เหล่านี้ดีครับเออจริงสินั่นเหล้ายังไงล่ะจะว่าตราขาวกับโซดาก็ได้แล้วนั่นใครไม่เห็นบอกชื่อธรรมนูญครับนี่ธรรมนูญทนายความผมและเป็นเพื่อนตายผมด้วยเรื่องความอาญานับเป็นมือขวาทีเดียวงานของผมบางทีหรือส่วนมากหรือแทบทุกงานถ้าขึ้นศาลมักเป็นคดีอาญาเสมอลูกน้องผมมักเป็นจำเลยทั้งนั้นเห็นจะมีงานเยอะไปศาลก็ไม่เว้นแต่ละวันครับ ดูเหมือนได้ยินข่าวเรื่องทนายนักเลงคนหนึ่งถูกยิงงอก่อในสำนักงานกำนันพูดตามข่าวหนังสือพิมพ์ทวีสุขก็เขียนลายพญาเสือโคร่งออกมาทันทีมันก็มีอะไรอีกมากมายก่ายกองที่แตกต่างกันระหว่างกรุงเทพกับต่างจังหวัดแม้มันจะลงเอยแบบเดียวกันคือตายครับเป็นต้นว่าอะไรบ้าง เข้าทีเราเห็นคุยกันราบรื่นสักหน่อยแต่ทำไมคุณไม่ลงมือดื่มล่ะทั้งสองคนนั่นแหละที่นี่เวลานี้ยังไม่ต้องการงานของทนายและถ้าต้องการฉันก็มีทนายที่เก่งในคดีอาญาเขาอยู่จังหวัดที่ฉันอยู่เวลานี้เป็นเวลากินเหล้าความจริงมันก็กินทุกเวลานั่นแหละถ้าเราอยากกินเชิญดื่มจะได้คุยกันต่ออย่างคนชอบพอกัน ทวีสุขรับความเป็นกันเองของอดีตกำนันด้วยความพอใจเขาจะต้องพยายามให้ได้รับความไว้วางใจจากชายคนนี้ให้ได้เพราะมันเป็นทางเดียวที่เขาจะได้ทราบว่าเจ้าหมอลักเล่มาทำไมและมีความเคลื่อนไหวอย่างไร ไหนลักเล่เขามาทำไมเหรอครับเราไม่ได้ทำงานสายเดียวกันเหรอคนละทิศละทางเลยครับใต้เท้างั้นบอกหน่อยการที่คุณมาที่นี่เกี่ยวกับเรื่องหลานสาวของฉันเหรอจะว่าตัวของผมเองก็ไม่ถูกต้องนักหรอกครับใต้เท้าแต่มันเป็นเรื่องเด็กๆของผมอีกอย่างหนึ่งก่อนอื่นใดผมต้องกราบเรียนให้ใต้เท้าได้ทราบก่อนเพราะเมื่อตะกี้ได้พูดค้างเอาไว้ว่ากรุงเทพมีความแตกต่างกับต่างจังหวัดในเรื่องวิธีการซึ่งปลายทางของเรื่องก็คือตาย ก็ไม่เห็นแปลกอะไรจุดจบมันก็แง่แก่ด้วยกันแต่เดี๋ยวนี้กรุงเทพใช้ปืนเก็บเสียงแล้วครับอ๋อฉันเคยได้ยินแต่ยังไม่เคยเห็นแต่มันจะสนุกยังไงฉันว่าอีกหน่อยถ้าคนเรามองตากันปราดเดียวแล้วฝ่ายศัตรูตายมันจะมีรสชาติที่ไหนมันต้องมีเสียงดังเราเห็นทันตาว่ามันล้มดิ้นปัดปัดไปมันต้องอย่างนั้นสินะแต่บางทีปืนเก็บเสียงมันง่ายและสะดวกได้ผลดีไม่มีอะไรยุ่งยากชนบทมีท้องทุ่งกว้างสำหรับเล่นเอาเถิดเจ้าล่อกับตำรวจหรือพวกกำนันผู้ใหญ่บ้านมันออกรสชาติจะตายผู้ร้ายบ้านนอกกล้ากว่าผู้ร้ายในกรุงเทพมีโอกาสได้ต่อสู้ผู้ร้ายในกรุงเทพตีกระบาลเล่าผ้าคลุมหัวเดินแต่เราหวังผลอื่นนี่ครับใต้เท้าที่นี่เวลานี้นอกจากใช้ปืนอย่างชนิดเก็บเสียงเรายังใช้ระเบิดมือสาดกันด้วยปืนกลมือฆ่ากันด้วยชั้นเชิงสนุกและทันสมัยกว่าต่างจังหวัดมากทีเดียวครับ ไอ้นายลักเล่มันเก่งกาจแบบนี้เหรอก็ยังว่าแหละครับมันคู่ควรกับคุณไหมพอจะฟาดกับมันไหมผมกับมันแหละครับจะมีใครอีกเล่าอย่าเอาผมไปเปรียบเทียบกับเขาเลยครับเอาแต่เพียงสมุนอันดับ3ผมเห็นจะดีกว่าเขามาด้วยเรื่องหลานสาวท่านแหละครับทีนี้เจ้าเด็กของผมต้องปะทะกับเขาแน่และยังมีมือ3มือ4อีกมากมายก่ายกองทีนี้หลานสาวใต้เท้าลำบากแน่ กำนันหัวเราะยังมีความสุขไม่ได้แสดงความเป็นห่วงใยออกมาให้เห็นเลย ถ้าเขาจะได้รับความเดือดร้อนฉันก็ว่าดีหน่อยเขาจะได้เข็ดเสียบ้างหรือยังไงท่านขุนคุณทวีสุขคนนี้บอกเราให้รู้แล้วกรุงเทพอันตรายหลายอย่าง ลักตัวเอาค่าไถ่สมัยหนึ่งมันฮือขึ้นมาแล้วก็เงียบไปพักหนึ่งแต่สมัยนี้มันเริ่มต้นกันอีกแล้วมันเริ่มที่ปากใต้ก่อนครับแล้วก็ในกรุงเทพมีประปรายแล้วแต่มันเอากันจริงๆเอากันถึงตายเลยเอากันถึงตายเถอะเลยครับทวีสุขหันมาทางทนายความของเขาแล้วพยักหน้าเหมือนจะให้นายธรรมนูญพูดอะไรเสียบ้างธรรมนูญอัดเล่าเข้าไปยังเต็มรักแล้วก็มีบทบาทบ้างว่าคนไทยไม่ค่อยรู้ฤทธิ์เดชของการกระทำแบบนี้เท่าไหร่นะครับคนร้ายมักบอกให้เจ้าทุกข์ทราบว่ามันต้องการเงินจำนวนหนึ่งต้องเอาไปให้มันที่นั่นที่นี่อย่าบอกตำรวจเป็นอันขาดมิฉะนั้นตาย กำนันหัวเราะยังหยามไม่ศรัทธา มันก็อย่างที่ใต้เท้ารู้สึกนี่แหละครับพวกเจ้าทุกข์มักตาแหกไปหาเจ้าหน้าที่เชื่อมือว่าตำรวจเอาตัวได้แน่และเชื่อคนร้ายไม่เอาจริงผล เขาได้แต่หัวคืนไปครับมีตัวอย่างแล้วหรือยัง มีมากแล้วและที่มากที่สุดคือเดี๋ยวนี้ข่าวชนิดนี้ไม่มีในหนังสือพิมพ์เลยครับอ้าว ใต้เท้าไม่ทราบอะไรเพราะเจ้าทรัพย์หรือเจ้าทุกข์ไม่เอาความไปบอกเจ้าหน้าที่ครับเขาเอาเงินไปให้มันเสียโดยดีนายห้างใหญ่สั่งเครื่องยนต์จากต่างประเทศพ่อเขาอายุเกือบ80ถูกลากตัวไปเก็บเขายอมเสียเงิน1 ล้านไม่หวังอะไรจากเจ้าหน้าที่เพราะแน่ใจว่าถ้าหวังสิ่งที่ได้คือศพเมื่อพ่อเป็นศพได้ตัวคนร้ายจะมีอะไรดีขึ้นสำหรับเขา นี่หลานสาวฉันมีหวังโดนอย่างนี้เหรอใครจะรู้ครับใต้เท้าหรือไม่งั้นคุณก็น่าจะทำเอง เล่าผ่านเข้าไปในคอเสือกรุงทั้งสองอย่างลื่นคอทนายความหัวเราะเหมือนหยันความเข้าใจอีกฝ่ายหนึ่งในที คุณทวีไม่ทำอย่างนั้นหรอกครับใต้เท้าเขารู้ดีว่าความเดือดร้อนมันจะมาถึงเขาถ้าพลาดนิดเดียวดิ้นไม่หลุดคุณทวีจะเล่าให้ฟังได้ว่าแกหากินอย่างหวานเย็นชนิดไหน ไม่ว่าวายร้ายแก๊งไหนทำงานอย่างไหนหูตาผมกว้างขวางพอที่จะรู้ว่าใครทำและทำอย่างไรเพียงเท่านี้ผมก็ยื่นมือโดยส่งคนผมไปเจรจากับคนพวกนั้นเขาจะแบ่งประโยชน์ให้ผมเท่าไหร่ในฐานะที่ผมรับรู้เขาต้องให้ถ้าไม่เช่นนั้นเราก็ลงมือทำงานของเราทำยังไงก็ทำให้แหลกไปหมดทั้งแก๊งเลยครับ อดีตพัสดีหายใจแรงๆออกมา 2-3 ครั้งเพียงได้ทราบพฤติการแค่นี้ก็ดูร้ายกาจเสียเหลือหลายเสือร้ายจากต่างจังหวัดเองก็รู้สึกว่าตัวผอมไปถนัดเพราะจะวางใจไม่ได้ว่าไอ้หมอนี่พูดเล่นหรือพูดจริงประเดี๋ยวเดียวเขาก็เป็นมหิงสาตัวเดิมขึ้นมาอีกไม่เลวไม่เลวกำนันเริ่มชม อย่างนี้ถึงเรียกว่าเสือเรียกว่าหากินบนกระบาลคนไม่เดือดร้อนอย่างไรแต่นี่เนี่ยทำอย่างไรดีเจ้าหมอรักเล่มันรู้อะไรมากเหลือเกินคุณคิดว่าคุณพอมีทางไหม ทางอะไรล่ะครับ หางตาทวีสุขกับทนายสบกันอีกครั้งหนึ่ง ก็ทุกอย่างที่เกี่ยวกับหลานสาวฉัน ฉันไม่ได้มอบหมายให้มันทำเลยมันเข้ามาที่นี่มาอย่างคุณแต่เลวและสามหาวกว่าคุณมากนักมันแสดงให้เรารู้ว่าแม่หลานสาวฉันอยู่ในกำมือมันแล้ว ทวีสุขตาเหลือกยังลืมตัวนี่ป้ามันจิกเอาตัวไปแล้วมันมาหาใต้เท้าตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเมื่อวานนี้ไอ้นี่ยังกับประหลอดประทานโทษผมเห็นต้องขอทราบความจริงโดยละเอียดเสียหน่อยใต้เท้าจ่ายเงินจ่ายทองให้มันไปหรือยังมหิงสาทำหน้าเศร้าเหมือนเขาเสียท่าคนแล้วซึ่งเท่ากับก่อความกระวนกระวายให้กับทวีสุข มันแสดงชัดว่าหลานสาวฉันอยู่ในมือไอ้หมอนั่นเพราะฉันจ่ายเงินให้มันอย่างน้อยก็ครึ่งหนึ่งเป็นการล่วงหน้าทำไมรู้ไหมมันไม่ต้องการเงิน ไอ้วายร้ายถือว่าไพ่แต้มสูงกว่าใต้เท้าเสร็จแล้วหรือไม่มันก็มาไม้เหนือเมฆมันต้องล้วงเงินในกระเป๋าใต้เท้าให้หนักขึ้น ถ้าคุณถือว่ามือคุณเหนือกว่ามันเห็นทีว่าคุณต้องทำงานเสียแล้วเอาให้มันตกเป็นเบี้ยล่างสินะ ทวีสุขทำเป็นเกาคางเพื่อนเขารู้ว่าสมองอันเฉียบแหลมของเขากำลังทำงานอย่างหนักแล้วทวีสุขก็หันหน้ามาทางทนายความ ไอ้เสือร้ายนี่ทำงานคนเดียวไม่ได้อย่างเด็ดขาดทนายความตอบทันควันอย่างทันกัน มันต้องหันหน้าเข้าร่วมมือกับแก๊งใดแก๊งหนึ่งแน่ คุณพอจะมีทางทราบไหมถ้าจะว่าไปก็เหมือนโม้นะครับเพียงแต่ว่าผมก้าวออกไปจากที่นี่เสียเวลานั่งรถ15 นาทีผมจะรู้ได้ทันทีมันร่วมงานกับใคร ไปจัดการเอาหลานสาวฉันมา กำนันพูดสั้นๆแต่ธรรมะของโจรมันก็ย่อมต้องมีทวีสุขเริ่มบินเหนือกำนัน ผมไม่มีทางไปขัดขวางเขาเมื่อเขาทำงานกันแล้วจะทำได้ก็แต่เมื่อเขายังไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วเราก็ห้ามเขาเสียสิ่งเดียวที่ผมทำได้ก็คือเมื่อเขาได้เงินไปจากใต้เท้าเท่าไหร่ผมก็ขอแบ่งจากเขาบ้างเท่านั้นนี่มันเป็นงานหลักของเราที่เราไม่เคยละเมิดเว้นเสียแต่ว่าจะเป็นงานใหม่ต้องเป็นงานใหม่เราถึงจะทำงานอะไรของคุณที่เรียกว่างานใหม่ก็เป็นต้นว่าใต้เท้าจ้างคนของผมเด็กของผมไปยิงนายลักเล่คนนั้นอย่างนี้เรียกงานใหม่ครับเพราะไม่เกี่ยวกับเรื่องหลานสาวใต้เท้าชักจะยืดยาดเอาการเว้ย ทวีสุขแน่ใจเด็ดขาดแล้วว่าเขาเดินแต้มเหนือกว่ากำนันมหิงสาใบหน้าอมสีแดงของเลือดทำให้เพื่อนเขาพลอยโล่งใจไปด้วยเขาทำท่าเหมือนจะกลับบ้านผมมาที่นี่เพื่อมาพูดเรื่องหลานสาวใต้เท้าคิดว่าหากยังไม่มีใครรับงานไปทำผมจะรับเสียเองแต่คุณก็สามารถเอาหลานสาวมาให้ฉันได้นี่นะเสียใจครับใต้เท้าผมไม่อาจทำลายสัจจะของผมที่มีต่อคนพวกนั้นได้ใต้เท้าติดต่อกับลักเล่ต่อไปเถอะครับเงิน50,000ไม่มากอะไรผมเกรงอย่างเดียวใต้เท้าจะได้หลานสาวกลับมาอย่างเหลวเละเสียแล้วก็ได้เพราะเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงไอ้พวกนี้ไม่เคยเว้น ความจริงเขาไม่กลัวเรื่องนั้นแท้จริงนักแต่เขากลัวบุคลิกลักษณะเจ้าหนุ่มคนนั้นเขาเชื่อว่าชายใดที่มีรูปร่างแบบนี้ยากนักที่ผู้หญิงจะโดดข้ามไปได้ง่ายๆ ชายชรามองหน้าเสือร้ายนิ่งนานแสงสว่างค่อยเริ่มกระจ่างขึ้นในสมองเขาเมื่อหิงสาหันมองหน้าเพื่อนเก่าแก่ ท่านขุนทายออกเหมือนอย่างฉันคิดบ้างหรือเปล่า ผมไม่เข้าใจ ฟังดูก็แล้วกันคนคนนี้ฉลาดเหลือล้ำแต่นั่นแหละคนแก่ที่ชื่อมหิงสาก็ไม่ต่ำต้อยนักหรอกเอาอย่างนี้ทำให้ไอ้หมอนั่นตายซะเอาหลานสาวฉันคืนมาแทนไอ้หมอนั่น ค่าหัวคนนั้นเท่าไหร่ทวีสุขถามลอยๆ ครึ่งหนึ่งของ50,000กำนันครับกำนันอดีตพัสดีผู้ชราทักท้วงโธ่จะเอามาเป็นกังวลทำไมเรามาที่นี่เราได้เห็นเรื่องน่าสนุกแม้ไม่เห็นถนัดตาก็ตาม แต่คุณปุ้มผมสงสารเธอเราจะรู้ได้อย่างไรอะไรดีหรือร้ายมันอาจร้ายหนักยิ่งขึ้นก็เป็นได้ช่างเถอะมันจะได้เดือดร้อนกระทั่งน้ำตาเล็ดเสียบ้างแต่มันอาจร้ายยิ่งกว่านั้นนะครับกำนันวายร้ายเดินเข้าหาเพื่อนเก่าแก่ของเขาพลางวางมือบนไหล่แล้วเปลี่ยนเป็นตบเบาๆเหมือนปลอบเด็ก ใจเย็นๆใจเย็นเมื่อเราเรียนผูกเราก็ต้องเรียนแก้ ผมไม่เห็นด้วยเลยกำนันมหิงสาหันมาทางวายร้ายแห่งพระนคร ฉันเป็นคนมีเงินพอทำอะไรได้สนุกสักหน่อยแต่ก็ไม่ใช่สนุกอย่างโง่ๆเอากันอย่างนี้ครึ่งหนึ่งของเงิน50,000สำหรับไอ้หมอนั่นแต่จะเอาอะไรเป็นหลักฐานหมอเสร็จไปแล้วเรา อ๋อศพเขาไงครับเอาอย่างนี้ดีไหมเพราะเขาเป็นศพมารับเงิน 25,000 ทันทีแต่ต้องเห็นศพหรือไม่ก็มีหลักฐานพอเชื่อได้จากเจ้าหน้าที่หรือหนังสือพิมพ์ก็ได้ส่วนเรื่องหลานสาวฉันทันทีที่คุณได้ข่าวจากเขายังไม่ได้ตัวก็ตามเอาข่าวมาแจ้งเอาไป10,000 บาทเพียงแต่ข่าวว่าอยู่ที่ไหนเท่านั้นเราก็เริ่มดำเนินการเอาตัวมาเอาไปอีก10,000 บาทเอาเงินไปเรื่อยๆพอได้เห็นตัวก็ให้พวกของนายคุมตัวให้ทีแล้วฉันไปดูพอเห็นทุกอย่างเรียบร้อยไม่มีอะไรเสียหายลูกหลานฉันอยู่เย็นเป็นสุขฉันให้อีก50,000 บาทเอาอย่างนี้ไหมโอ้ผมไม่คิดว่าท่านจะเดินแต้มวิเศษอย่างนี้ผมสาบานได้เลยว่าแม้เธอจะยื่นเท้าให้พวกเราตัดเล็บให้เธอก็ไม่มีใครคนใดคนหนึ่งในหมู่เราจะแตะต้องเธอเอาอย่างนี้เป็นอย่างไรครับ คุณพัสดีจ่ายเงินเขาไป10,000 บาทก่อนเป็นยังไงสวยไหม คุณพัสดีไม่มีทางเข้าใจตามเคยว่ากำนันมหิงสามีแต้มอะไรฝังลึกในสมองเขาแต่เมื่อมีคำสั่งจ่ายท่านขุนก็ต้องจ่าย คราวนี้ก่อนเราจากกันคุณส่งคนของคุณมาเฝ้าอยู่แถวโฮเทลนี่ได้ไหมทำไมล่ะครับให้คนของคุณมีทางติดต่อคุณได้อย่างเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ด้วยกรุณาให้ผมทราบว่าเพราะเหตุใดเพราะเจ้าหมอลักเล่นั่นมันกล้าจะพาฉันไปหาหลานสาวฉันซึ่งเป็นการแสดงว่าแม่หลานสาวหัวเห็ดของฉันอยู่ในเงื้อมือมันมันนัดว่ามันจะโทรมาติดต่อว่าพบกันเมื่อไหร่เอาอย่างนั้นล่ะครับแน่อย่างนั้นเทียวล่ะครับให้เป็นอื่นไปไม่ได้หรอกถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมให้คนของผมที่เปรียวที่สุดไว้และฉลาดที่สุดเลยเอามาคอยรับใช้ท่านครับทันทีที่มันนัดมาฉันจะบอกคนของคุณเขาจะได้ติดต่อคุณคุณจะได้จัดการกับมันเสียเลยดีไหมดีครับ เรื่องอย่างนี้ทนายธรรมนูญเอ่ยขึ้นอย่างนอบน้อมผมหวังใจว่าคงไม่มีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังการดำเนินงานแบบหักหลังไกลๆนะขอรับสงสัยอะไรแล้วคุณทนายผมสงสัยว่าการที่นายลักเล่ได้ตัวคุณหลานสาวของใต้เท้าไว้แล้วเขาต้องได้เงิน 50,000 บาทจากใต้เท้าเรื่องมันเพียงเท่านั้นแต่ทำไมใต้เท้าเอาเงินมาหว่านมากกว่า 50,000 เพื่อจบชีวิตนายลักเล่เสียทั้งที่ผมเชื่อว่าใต้เท้าไม่มีเหตุผลอะไรที่จะโกรธเคืองหมอนั่นฉันบอกแล้วอย่างไรเล่าฉันเป็นคนอย่างไรก็นายหรือนายคนนั้นบอกแล้วว่ากรุงเทพกับบ้านนอกแตกต่างกันแต่มันก็ลงเอยแบบเดียวกันคือความตายไม่เห็นต้องมาถามอะไรให้มันมากความกระผมขอประทานโทษขอรับนะไม่เป็นไรเรื่องเล็กออกจะตาย เมื่อวายร้ายแห่งพระนครออกไปจากห้องแล้วกำนันเอามือทั้งสองถูกันไปมาใบหน้าที่ดุเหมือนเสือเปลี่ยนแปลงไปเป็นยิ้มแย้มแจ่มใส ฉันดีใจจริงบอกผมหน่อยเถอะกำนันนี่มันอะไรกันไม่มีอะไรคนพวกนี้หน้าไหนหน้านั้นโผล่เข้ามาเห็นเราเข้ามันตราหน้าว่าเราไอ้บ้านนอกล่ำไปก็เราเป็นคนบ้านนอกจริงมันพูดไม่ได้ยินเหรอว่าเราเซอะเราเซ่อซ่าปัญญาของเราขึ้นกับท้องนาป่าเขาส่วนของมันขึ้นกับตึกรามบ้านเรือนหลายสิบชั้นมันดูถูกเราคราวนี้เราต่างหากที่จับมันหมุนเป็นลูกข่างฉันอยากดูหน้าไอ้ลักเล่ว่ามันตายอย่างไรแต่ถ้ามันไม่ตายเราจะได้สนุกที่ได้เห็นว่ามันฉลาดอย่างไรไม่ดีหรอกเลยให้ไอ้พวกเสือร้ายกรุงเทพมันฟาดกันเองไอ้ลายหลังนี่ท่าทางใหญ่โตพวกพ้องมากลายแรกไอ้ลักเล่ท่าทางแบบผู้ร้ายผู้ดีแต่งตัวสวยเจ้าชู้กรีดกลายแต่ก็ดูพิษร้ายเอาการอยู่ดูทีหรือมันจะฟาดกันแบบไหน ทนายลักเล่ตายถ้าไอ้หมอนี่มันเอาหลานสาวกำนันไว้แล้วเล่นลูกไม้กับเราฉันวางเส้นตายไว้ให้มันแล้วเงินยังไงเล่าเงินที่ล่อให้มันมาหาเราบ่อยครั้งตอนนี้แหละเราจะกลับเป็นพานล่ามันบ้างไม่ใช่บ้านเรานะเชื่อเถอะนะท่านขุนถ้าในกรุงเทพฉันยืมมือตำรวจแต่สมองฉันจะหลอกให้มันเดินไปถ้ำเราจนได้อะไรมันก็ตายที่เงินในห้องนั้นไม่มีเสียงรอดออกมาได้เพราะเป็นห้องมีเครื่องปรับอากาศเสียงหัวเราะเหมือนฟ้าผ่าจึงไม่ดังรอดออกมา ตลอด2 ชั่วโมงเต็มรักเล่นรสิงห์วิ่งวุ่นระหว่างชั้นบนกับชั้นล่างจัดเครื่องตกแต่งใหม่พอเย็นหน่อยสมุนโตเอก็นั่งแท็กซี่กลับบ้านข่าวดีปลัดเอ่ยทุกอย่างก็เรียกว่าข่าวดีทั้งนั้นแหละปลัดแต่เป็นข่าวดีของคนที่นอนอยู่บนที่ย่างแล้วเรากำลังจะกลายเป็นหมูหันแล้วนะฉันบอกนายเลยต้องตัดสินใจให้ดีก่อนนายจะอยู่เพื่อสู้กับศัตรูอีกหลายฝ่ายและสู้อย่างสู้พลางถอยพลางด้วยอยู่หรือเปล่าเอาอย่างนั้นเชียวเลยเล่ เรียกได้ว่าเป็นการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต จำเป็นที่เราต้องเรียกคนของเราไหมปลัดถามอย่างเริ่มต้นเป็นห่วง ไอ้พวกนั้นนอนพุงเขียวเกือบเป็นหมูตอนอยู่แล้วนะปล่อยให้มันนอนของมันต่อไปดีกว่าปลัดขอยืมหูตามันดีกว่าขอยืมแรงมันมากคนมากเรื่องถ้าจะยิงกันถ้าแม้นเป็นปืนกลก็พลูเดียวแล้วอย่างไรแล้วตำรวจก็มาเรื่องอะไรจะให้ปืนกลมันจูงเราเข้าตารางอะไรมันสู้ปืนมีทะเบียนของนายและของฉันไม่ได้หรอกไอ้หมิงของเรามันก็อยู่กับบ้านมีสิทธิ์ต่อใครก็ได้ด้วยปืนลูกซองฐานะเป็นคนเฝ้าบ้านเราแล้วที่อื่นเราเล่หมดยุคอันคโปนแล้วพวกนายทวีสุขไม่เล่อะไรซึ่งหน้าหรอกมีเรื่องเกี่ยวกับเขาแต่ที่ถูกดูเหมือนเป็นของน้องชายเขามากกว่านะเล่ไอ้นั่นมันเด็กเมื่อวานซืนนี่นารักเล่ทำท่าสงสัยก็นั่นแหละเจ้าของแผนส่งคนไปขยี้เล่โดยรถกูดังเราหมอเป็นคนยิงไอ้แว่นตายคาที่ไงรักเล่เก่าข่างทำตาลอยเฮ้ยฉันจำหน้าไอ้หมอนั้นได้แล้วแต่นึกชื่อไม่ออกทวีวัฒน์ ลูกเมียมันมีไหมผู้หญิง partner เกือบทุกบาร์เมียมันเป็นผู้ชายรูปหล่อทำให้ผู้หญิงกลัวมันได้ด้วยตีนแล้วก็นั่นแหละมันทำให้ผู้หญิงดีเลวตามไนท์คลับต้องออกจากบาร์ไปกับมันมันใหญ่ขึ้นมาได้ยังไงพี่มันนะสิเล่เราจะปักใจได้ไหมว่าการกระทำไอ้หมอนี่พี่มันร่วมรู้เห็นเป็นใจด้วยมันแน่นอนเหลือเกินเล่บางทีเจ้าพี่ชายมันอาจจะอยากดูทีว่าน้องชายมันปีกกล้าขาแข็งหรือยังแล้วทำไมมันไม่ยักบอกน้องชายมันว่าให้ไปลองคนอื่นก่อนจะมาเล่นงานเซียนผู้ลอยบนก้อนเมฆอย่างเรามันบ้าหรือเปล่าประหลัด เล่จะทำอย่างไรเอาแขนมันออกข้างเป็นไงโป้งเดียวก็จอดจอดแล้วมันเจ็บใจเร็วไปหน่อยวะประหลัดฉันบอกนายเป็นครั้งที่สองนะต่อไปนี้เราต้องอยู่บนปลายกระบอกปืนลืมอะไรตรงนี้อะไรให้หมดที่เกี่ยวกับฉันเสียเถอะเล่ไองานอย่างที่เราร่วมทำกันเนี่ยฉันคิดว่าฉันพลาดและตายไปนานแล้วหากไม่มีเล่ร่วมอยู่ด้วยแต่เราก็อยู่รอดถ้าจะตายคราวนี้ก็ให้มันรู้แล้วรู้รอดไปฉันไม่ไปไหนหรอกว่าแต่เราต้องอยู่ดีกินดีนะจะอดอยากสู้กับพวกมันเห็นท่าไม่ค่อยดีนะเล่แน่นอนทวีสุขต้องกวดหางเราดิกทีเดียวทำไมเราไม่ฟาดมันก่อนเล่ไอ้คนคนนั้นมันฉลาดเหนือเมฆก่อนมันจะเล่นงานใครมันต้องเตรียมป้องกันตัวมันอย่างเข้มแข็งนั่นแหละยอดเสือเพราะมันกลัวหอกมันจะทิ่มอกมันเข้าไม่เข้าใจมันกลัวนักเลงดีย้อนรอยมันมันเล่นงานเรามันก็ต้องคิดมากเหมือนกันว่าหูตาเราน้อยอยู่เมื่อไหร่คนทำงานให้เรากับทำงานให้มันแตกต่างกันลิบลับเชื่อเถอะเวลานี้มันนอนไม่หลับยิ่งนอนไม่หลับเพียงไรมันก็ต้องหาทางเล่นงานเราได้ย่อยยับเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นี่ยังไงเล่าที่ทำให้ฉันให้สตินายว่าจะเอายังไงควบคู่กับฉันฟาดฟันกับมันหรือถอยเข้าไปซ่อนในเมฆมันไม่ใช่วิสัยคนชื่อประหลัดนะเล่นะฉันเห็นใครคนหนึ่งมันไปกับทวีสุขเข้าไปหากำนันใครเล่ ธรรมนูญสำนักงานเลิศธรรมเมียเอกของมันเป็นหัวหน้าซ่องคนชั่วนี่เลี่ยมทีเดียวน้องเมียมันก็ไวไฟยังกับอะไรดีฉันจะไปหายายสายสุดาและถ้าทุกอย่างเป็นอย่างที่คาดไว้คือเจ้าหมอนี่กำลังเคลมน้องเมียมันก็จะง่ายเหมือนอะไรดีแต่ตอนนี้งานไหนสำคัญกว่าเอางานนั้นก่อนนายเตรียมคนฉลาดบางคนของเราไว้ส่วนหนึ่งที่ต้องร่วมงานและอีกส่วนหนึ่งเฝ้าความเคลื่อนไหวทวีสุขให้ดี ปลัดไม่ใช่คนโง่ไม่เช่นนั้นเขาจะไม่ได้รับความไว้วางใจจากรักเล่เพราะฉะนั้นเขาจึงทายว่า ไอ้มหิงสาจะนั่งแท่นเพื่อรอดูว่าเราจะเชือดกันอย่างไร ทายถูกฉันเจ็บใจว่ะต้องลากคอยมหิงสาแก่ตัวนั้นให้ลงจากแท่นที่นั่งให้ได้ คืนนั้นเป็นคืนที่เขานอนไม่หลับและเป็นคืนที่มีคนต้องมองบ้านช่องเขายังซ่อนเร้นที่สุดแต่ทว่ารักเล่กับคนของเขาก็รู้แล้วใครคนหนึ่งซึ่งเป็นคนที่ประหลัดไว้เนื้อเชื่อใจได้ซึ่งซ่อนอยู่อีกมุมหนึ่งก็สะกดหลังตามแมวมองผู้ด้อมอยู่แถวบ้านรักเล่ไปอีกต่อหนึ่ง รักเล่กินกาแฟกับบรันดีและไข่ลวก2 ฟองเท่านั้นสมองก็โล่งพอจะวางแผนการได้อย่างโปร่งใจเขาออกจากบ้านไปอู่จำหน่ายรถเซคันด์แฮนด์อู่หนึ่งที่พอจะบอกกันได้ว่าเอารถขนาดกลางที่มีความเร็วสูงให้ผมสักคันหนึ่งเรื่องอื่นใดว่ากันทีหลังถ้าคุณเชื่อว่าผมไม่โกง เจ้าของอู่ซึ่งเป็นยอดนักเลงในเชิงต้มหมูขายรถมหาวินาศตกแต่งให้เป็นรถชั้นดีหลอกขายเศรษฐีเถื่อนทั้งหลายตอบอย่างน่าฟัง ผมไว้ใจตีนคุณไปเลือกดูเลยถ้าคันไหนชิบหายมาผมบอกคุณเอง ความจริงมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องหยาบคายอะไรที่เจ้าของอู่ต้องบอกว่าเขาไว้ใจเท้าของรักเล่เพราะรักเล่เคยเตะสมุนของนักเลงเจ้าถิ่นที่มาขอส่วนแบ่งในฐานะหุ้นลมแล้วก็ได้ไปจากรักเล่ซึ่งบังเอิญอยู่ที่นั่นด้วยโดยรักเล่บอกไปว่าให้เขาไปรับเงินส่วนแบ่งได้ที่บ้านของรักเล่จากนั้นเจ้าของอู่ก็ทำกินอย่างสบายโดยไม่มีเอี่ยวลมเพราะฉะนั้นเขาย่อมต้องพูดว่าไว้ใจตีนรักเล่อย่างเต็มปาก